ครับผมสามวิชากับนัทฟอสไนน์นะครับขอพาพี่ๆทุกคนนะครับไปดูในเรื่องของฟุตบอลค่ำคืนวันนี้นะครับวันที่ สิบสาม มกรานะครับผมนะก็ยังคงมีเกมฟุตบอลหลายๆเกมที่น่าสนใจครับเดี๋ยวจะขออนุญาตพาไปที่เกมแรกกันก่อนเลยฮะกับฟุตบอลตุรกีซุปเปอร์ลีกในเวลาเที่ยงคืนวันนี้นะครับคอนยาสปอร์นะครับที่จะเจอกับทางเฟเนบันเช่นั่นเองนะครับสำหรับคอนยาสปอร์ครับตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสี่นะครับฟอร์มการเล่นของเขาที่ผ่านมาต้องบอกว่ายังคงเป็นทีมที่ทำผลงานได้ค่อนข้างจะออกมาในทางดีเลยโดยห้าเกมหลังสุดของเขานะครับแบ่งเป็นชนะไปสองนะครับผมนะเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งเกมครับเกมล่าสุดในรายการฟุตบอลถ้วยก็สามารถเอาชนะทางด้านของโครอม เอฟ เค มาได้นะครับผมสำหรับความพร้อมแล้วก็ตัวผู้เล่นครับค่อนข้างที่จะครบทุกตำแหน่งเลยวันนี้จะได้เมเมดอูนุสนะครับผมนำเกมมาในเกมรุกวันนี้นะครับส่วนทางด้านของเฟเนบันเช่นะครับทีมเยือนนะครับผมก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับโดยแบ่งเป็นนะครับผมห้าเกมของพวกเขานะฮะแบ่งเป็นชนะไปถึงสามครับเสมอหนึ่งแล้วก็มีแพ้มาหนึ่งเกมครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่ลุ้นแชมป์ได้อย่างสนุกสุดมันในฤดูกาลนี้เลยครับเกมล่าสุดก็สามารถเอาชนะทางด้านของคาซิมปาซ่ามาได้ในรายการฟุตบอลถ้วยเช่นเดียวกันนะชนะมาถึงสามสกอร์ต่อศูนย์เลยนะครับสำหรับตัวผู้เล่นที่น่าจับตาดูครับเฟเนบันเช่ก็แน่นอนว่าจะเป็นทางด้านของเอดินเชโก้นะครับดูซานทาดิตนะครับเฟรดนะครับนักเตะค่อนข้างจะมีชื่อเสียงหลายๆคนเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าโค้ชของเขานั่นคือโจเซ่มูรินโญ่นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้ผมมองว่าคอนยาสปอร์ครับแม้ว่าสถิติช่วงหลังนั้นเขาจะเป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่าลึกๆในใจแล้วนะการมาเจอเฟเนบันเช่นะครับเขาก็ต้องเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วก็อาจจะเน้นอย่างแรกเลยคือการเน้นผลเสมอเป็นหลักไว้นะครับส่วนเฟเนบันเช่ก็ไม่มีอะไรจะเสียนะครับนอกจากมาลุ้นเอาสามคะแนนอย่างเดียวถ้าจะเป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ครับผมก็มองว่าเฟเนบันเช่ดูน่าเชียร์กว่านะคือคอนยาสปอร์แม้ว่าจะเล่นในบ้านได้ดีก็จริงครับแต่สุดท้ายความเฉียบคมทุกอย่างนั้นคงจะตกไปทางด้านของเฟเนบันเช่และก็ทางด้านของโจเซ่มูรินโญ่ครับผมว่าเกมแบบนี้เขาน่าจะทำได้ดีนะครับจบเกมวันนี้ผมคิดว่าเฟเนบันเช่ครับน่าจะสามารถเอาชนะทางคอนยาสปอร์ไปได้ไม่ยากเย็นนักนะครับผมนะแล้วก็สกอร์ที่คาดไว้สำหรับเกมวันนี้ผมคิดว่าเฟเนบันเช่สามารถเอาชนะไปได้ประมาณสองประตูต่อศูนย์ด้วยกันครับผมว่าพอดีคำไปในเกมวันนี้นะครับผมนะเกมนะครับเป็นเกมที่ประเทศอิตาลีครับนั่นคือเกมทางด้านของมอนซ่าที่จะเจอกับฟิออเรนติน่าครับมอนซ่าตอนนี้ต้องหนีตายสุดกำลังแล้วนะครับแต่ต้องบอกว่าผลงานทั้งสองทีมตอนนี้ย่ำแย่ทั้งคู่เลยนะครับอ่ะไปดูมอนซ่ากันก่อนนะฮะมอนซ่านะครับผลการเล่นที่ผ่านมาห้าเกมหลังสุดของพวกเขาแพ้รวดทั้งห้าเกมเลยครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะจมบ๊วยโคม่าแล้วนะครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านพ่ายให้ทางด้านของกายารี่มาหนึ่งสกอร์ต่อสองด้วยกันครับนำก่อนด้วยซ้ำไปครับเรียกได้ว่าช่วงหลังนั้นมอนซ่าถึงแม้ว่าจะแพ้ไม่ขาดแต่ก็แพ้ทุกเกมเลยครับเรียกได้ว่าค่อนข้างจะลำบากลำบนเลยทีเดียวสำหรับฟอร์มการเล่นในตอนนี้ของมอนซ่าครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงสุดๆนะครับส่วนทางด้านของฟิออเรนติน่าก็ก่อนหน้านี้เป็นทีมที่ทำผลงานได้ดีครับแต่ว่าห้าเกมหลังสุดของพวกเขาก็ยังไม่ชนะใครเลยครับโดยแบ่งเป็นแพ้ไปถึงสามเกมและเสมอสองเกมครับทั้งรายการในประเทศและรายการยุโรปด้วยกันครับเกมล่าสุดก็เปิดบ้านพ่ายกับทางด้านของนาโปลีมาสามสกอร์ต่อศูนย์ด้วยเรียกได้ว่าตอนนี้ก็ขาดความมั่นใจไปพอสมควร นะครับสำหรับตัวผู้เล่นทั้งสองทีมก็ไม่มีผู้เล่นขาดหายไปเยอะนะครับทางด้านของมอนซาจะไม่มีชื่อของมาเตโอเปซิน่าครับมิดฟิลด์ดีกรีทีมชาติอิตาลีของเขานะครับที่เป็นตัวหลักของทีมนะครับส่วนทางด้านของฟิออเรนติน่าก็แน่นอนว่าไม่มีผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติมนอกจากอเลฮันโดโบเว่นะครับที่หมดสติไปนะผู้เล่นที่สำคัญที่น่าจับตาดูคือมอยเซ่คีนนะครับผมนะที่ตอนนี้ผลงานค่อนข้างจะจับต้องได้เลยทีเดียวสำหรับอดีตกองหน้าอิตาลีคนนี้นะครับต้องมาลุ้นว่าจะติดทีมชาติในยุคนี้หรือเปล่า นะครับสำหรับเกมวันนี้ก็แน่นอนว่ามอนซ่าค่อนข้างที่จะเน้นเป็นพิเศษเลยครับเพราะว่าเล่นในบ้านต้องการสามคะแนนเป็นอย่างมากนะครับผมแต่ผมว่าทุกๆอย่างมันจะกดดันมากขึ้นครับถ้าเกิดว่าฟิออนั้นค่อยๆเล่นนะครับแล้วก็ทุกๆอย่างมันดูแบบว่าฟอร์มอ่ะมันดูเป็นทางหน้าของฟิออที่จะดูน่าสนใจมากกว่าในเรื่องของก่อนหน้านี้ครับแม้ว่าจะไม่ชนะใครมาห้าเกมก็ตามนะแต่ผมคิดว่าม่วงมหากาฬวันนี้ครับน่าจะเน้นเป็นพิเศษครับโดยเฉพาะในการลีกเขายังมีสิทธิ์ที่จะไปลุ้นเล่นฟุตบอลยุโรปอยู่นะครับผิดกับทางมอนซ่าที่ถึงแม้จะอยากทำแต้มเพื่อที่จะหนีโซนตกชั้นแต่ผมดูแล้วเนี่ยเกมรับของเขาค่อนข้างจะมีปัญหาครับวันนี้ชอบฟิออมากกว่าแล้วกันนะครับสกอร์ที่คาดในวันนี้ครับคิดว่าวันนี้ฟิออเรนติน่าน่าจะมาเฉือนชนะได้เพียงแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็เพียงพอแล้วครับท้ายในค่ำคืนวันนี้ครับกับฟุตบอลลาลิก้าสเปนในเวลาตีสามนะครับผมนะทางหน้าของเรอัลโซเซดัดที่จะเจอกับทางบียาร์เรลนะครับสำหรับเกมนี้ต้องบอกว่าก่อนอื่นนะครับทีมนี้เวลาเจอกันเนี่ยเขามักจะผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับเรียกได้ว่าไม่มีใครยอมใครเลยทีเดียวสำหรับฟอร์มการเล่นตอนนี้ครับทางเจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดครับผลงานห้าเกมหลังสุดของพวกเขาต้องบอกว่าทำได้ดีเลยทีเดียวครับแบ่งเป็นชนะไปสามแล้วก็เสมอหนึ่งและแพ้หนึ่งเกมครับโดยล่าสุดในรายการโคปาเดเรก็ไปเอาชนะทางด้านพอนเฟอร์ราดิน่ามาได้สองสกอร์ต่อศูนย์ด้วยกันเรียกได้ว่าก็เก็บความมั่นใจไปเรื่อยๆนะครับส่วนทางด้านของบียาร์เรลนะครับผลงานช่วงหลังต้องบอกว่าสะดุดบ่อยมากเลยนะครับห้าเกมหลังสุดของเขาเนี่ยแพ้ไปแล้วถึงสามนะเสมอหนึ่งแล้วก็ชนะในเกมล่าสุดกับเลกาเนสครับเพิ่งจะฟื้นกลับมาครับด้วยเกมล่าสุดที่บุกไปเอาชนะมาได้ถึงห้าสกอร์ต่อสองด้วยกันนะครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับผู้เล่นอย่างโซเซดะนะครับจะขาดผู้เล่นคนสำคัญไปประมาณสี่รายด้วยกันครับอาร์เซนซาฮาเรียนะครับทางด้านอัลบาโรโอดิโอโลโซล่านะครับผมเป็นแบ็คขวาจากมาดริดนะที่ซื้อมาแล้วก็ทางอาริสเอสกาโตนะครับที่จะมาไม่สามารถลงเล่นได้นะครับแต่ผู้เล่นคนหลักๆยังคงอยู่กันครบไม่ว่าทาเคฟุสะคูโบะนะครับกองกลางอย่างมาตินซูเบเมนดี้ในวันนี้นะครับส่วนทางด้านของบียาเรลนะครับวันนี้ชูผู้เล่นก็หลายคนที่ยังขาดไปอย่างนิโคลัสเปเป้นะครับไอโยเซ่เปเรสเป็นตัวสำคัญทั้งนั้นเลยรวมถึงมิดฟิลด์อย่างเยเรมี่ปีโน่ด้วยนะครับเรียกได้ว่าชุดผู้เล่นของทางบียาเรลช่วงหลังขาดไปเยอะเลยนะครับสำหรับเกมวันนี้ก็แน่นอนว่าตัวผู้เล่นของบียาเรลเนี่ยที่สำคัญอย่างพวกเปเป้หรือว่าจะเป็นทางไอโยเซ่เปเรสเนี่ยก็สำคัญต่อทีมทั้งนั้นเลยนะครับแม้จะได้เคราโมเรโนกลับมาก็ตามครับแต่ผมว่าเอาเข้าจริงๆแล้วทางด้านของโซเซดัดก็ยังคงดูดีกว่าทั้งในเรื่องของการได้เล่นในบ้านตัวเองด้วยรวมถึงฟอร์มการเล่นช่วงหลังก็น่าจับตาดูอีกด้วยครับดังนั้นวันนี้ผมคิดว่าโซเซดัดน่าจะเป็นฝ่ายที่เก็บสามคะแนนไปได้ในค่ำคืนวันนี้ครับสกอร์ที่คาดไว้ครับผมคิดว่าเรอัลโซเซดัดสามารถเอาชนะทางด้านของบียาร์เรลไปได้สองประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ครับยังไงก็มาติดตามทางด้านของนัทฟอร์นายไปด้วยครับอย่าลืมครับทุกอย่างมันเป็นแค่ทัศนะนะครับผมนะไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับนอกจากที่ผมจะวิเคราะห์ทุกอย่างเต็มความสามารถ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมาเจอกันนะครับกับนัทฟอร์นายครับ